สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาดูฉากจบของเกม Five Nights at Freddy's Security Breach กันนะครับผมและฉากจบของเกมนี้นะครับผมมีทั้งหมด หก ฉากจบด้วยกัน ขึ้นอยู่กับวิธีการออกจากห้างของเกโกรี่นั่นเองนะครับผมเอาละจะเป็นการเสียเวลาเราจะมาดูฉากจบแรกกันเลยดีกว่า ซึ่งฉากจบแรกนี้นะครับผมเป็นฉากจบที่เลวร้ายที่สุดของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะ ฉากจบแรกนะครับผมจะเป็นฉากจบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมนอกจากเล่นเกมนี้ให้จบตาม mission ของเกมเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็คือการที่เกโกรี่เนี่ยเลือกออกจากห้างทันทีเลยนะครับที่เราถึงทางออกโดยไม่สนใจนะครับว่าเฟรดดี้เนี่ยจะออกมาด้วยกันไม่ได้เลยหรือว่าเด็กๆเนี่ยจะหายตัวไปก็ไม่สนใจเลยนะแต่ดีจริงๆเหรอเนี่ยเกโกรี่ฮะ โอ้พระจันทร์ใหญ่จังนี่มันหกโมงเช้าแล้วไม่ใช่หรอ แดดมันน่าจะออกแล้วหรือเปล่า วิเกโกรี่วิ่งออกมาแล้วครับผม วิร้องไห้ด้วยเออไม่ได้เจอเฟรดดี้แล้ว ในเวลาต่อมาอ้าว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้าทำไมเกโกรี่มานอนข้างถนนน่ะ วิหนังสือพิมพ์นะครับผมบอกว่ามีการหายตัวไปด้วยนะ โอ้เหมือนจะเป็นเด็กนะครับผมโอ้เท่าที่ดูน่าจะเก้าคนแล้วนะครับเป็นเด็กในพื้นที่นะครับผม เป็นไปอย่างที่เกโกรี่คุยกับเฟรดดี้เลยนะครับว่ามีเด็กหายตัวไปเนี่ย เฮ้ยแวนนี่นี่นะใช่ไหม โอ้ตามมาอีกเหรอเนี่ยออกมาจากห้างได้ไงอ่ะไหนบอกว่าออกมาจากห้างไม่ได้เพราะว่าขาดแท่นชาร์จไฟ โอ้ได้หนึ่งดาวเลยเนี่ย โอ้ถือเป็นฉากจบที่เลวร้ายมากๆเลยนะครับผมดูจากเกโกรี่แล้วก็ไม่น่ารอดนะเจอแวนนี่มาขนาดนี้ แถมเฟรดดี้เนี่ยอยู่ในห้างก็ไม่รู้จะโดนจับไปแยกชิ้นส่วนเมื่อไหร่นะครับผมหรือว่าจะโดนควบคุมเหมือนพวกชิก้ามอนตี้ก็ไม่รู้นะครับผม เป็นไรนะครับผมฉากจบนี้อาจจะเศร้าเกินไปเดี๋ยวเราไปดูฉากจบที่สองกันดีกว่าซึ่งเป็นฉากจบที่ค่อนข้างจะ happy ขึ้นมาหน่อยนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไง วิธีการที่จะได้ฉากจบนี้มานะครับผมก็ง่ายมากๆนะครับผมมีเงื่อนไขเดียวเองก็คือเราจะต้องมีป้ายยามเลเวลเจ็ดนั่นเองนะครับผม ถ้าหากว่าเราเข้าห้องยามครบทุกห้องนะครับแล้วก็ไม่ลืมอัปเกรดป้ายยามเนี่ย เราก็จะสามารถได้เลเวลเจ็ดมาก่อนที่จะหกโมงเช้าด้วยซ้ำนะครับ และเมื่อเราได้เลเวลเจ็ดมาแล้วเนี่ยเราก็แค่หลอกเฟรดดี้นะครับบอกว่าจะอยู่ต่อ <laughs> แต่เราก็ย้ายไปออกทางออกใต้ดินนะครับใกล้ๆจุดที่ เกโกรี่เนี่ยถีบหน้าชิก้าไปเท่านั้นเองนะครับผม เดินไปตามประตูที่มามีป้าย exit เขียวๆเลยนะครับแป๊บเดียวเราก็จะเจอทางออกส่งของใต้ดินแล้วครับ พอมาถึงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับโต๊ะนะเราแค่เดินออกทางประตูแล้วก็เลือกกดออกได้เลย โอ้เดี๋ยวนะนี่คือเราอยู่ในรถเหรอเนี่ย อืม มีพวงกุญแจเฟรดดี้ด้วยน่ารักเชียวอ่ารถแรงเนี่ยอู้หู อะไรอะ นี่กำลังขับออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ ตัวแผนที่มาทำไม ไม่เอาแผนที่แล้ว เราไม่ต้องใช้แล้ว ออกไปซะ โดนที่ปัดน้ำฝนปัดออกไปซะ ไม่ต้องใช้แผนที่แล้ว ไม่เอาแล้ว เฮ้ย เฟรดดี้ออกมาได้ด้วย อ่า เดี๋ยวนะ แปลว่าเกโกรี่ขับเหรอเนี่ย เดี๋ยวเกโกรี่นายมีใบขับขี่ปะเนี่ย ไปฝึกไว้ตอนไหน ตอนนี้รถนี่คือเกโกรี่นายขโมยมาเหรอ โอ้เฮ้ยเดี๋ยว ทำป้ายเขาพังอีก เกโกรี่ นายจะโดนหลายกระทงนะ โอ้ยขับไปแล้วครับผม โอ้ยนี่แปลว่าเฟรดดี้นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องไฟแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ เกโกรี่ แบตเตอรี่ของฉัน อุ้ย นี่ไง แบตเตอรี่จะหมดจริงด้วยครับผม อุ้ย หลับไปแล้ว เฟรดดี้ ทำยังไงแล้วเนี่ย จอดเลยเอียด จอดเอียด เอา อ๋อ อุ๊ย ใช้แบตเตอรี่รถยนต์ เฮ้ย มาชาร์จ ชาร์จเฟรดดี้ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เฟรดดี้นายชาร์จที่หูเหรอ <laughs> แบบนี้ก็ชาร์จได้เหรอเนี่ย เฮ้ย ตื่นมา เฮ้ย ตื่นจริงด้วย อุ้ย เฟรดดี้ตื่นได้นะครับผม แปลว่าแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยสามารถชาร์จไฟเฟรดดี้ได้ อ่า แล้วแล้วทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขตลอดไป จบแบบดิสนีย์ <laughs> อ๋อ สองดาวนะครับผม เป็นฉากจบสองดาวนั่นเอง อ๋อ มีข่าวนะครับผมว่ามีหน้าใหม่นะครับ เข้าวงเฟรดดี้ แทนนะครับ แทนตัวเฟรดดี้เลยนะครับ แล้วให้มอนตี้เป็นนักร้องนำแทนนะ ตัวใหม่เนี่ยเหมือนจะเป็นฮิปโปนะครับ หน้าเหมือนแม่เหล็กที่เกโกรี่เคยด่าว่าเชยนะ นี่มันแม่เหล็กติดตู้เย็นรูปฮิปโปนี่นะ เชยชะมัด แปลว่านี่คือเลิกใช้เฟรดดี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็เอาตัวใหม่มาแทนเลยนะ อ๋อ แต่แบบนี้ รถยนต์นี่ก็สามารถใช้แทน แท่นชาร์จของเฟรดดี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถแก้ปัญหาได้เลยนะเนี่ย แต่ว่าเกโกรี่นายอาจจะโดนตำรวจจับก่อนที่จะโดนหุ่นมาจับแล้วแบบเนี้ย เพราะว่าไปขโมยรถตู้เข้ามานะ แถมยังทำป้ายเขาพังอีกหลายกระทงแล้วนะเกโกรี่ รถตู้นี่น่าจะออกมาได้เพราะว่าเป็นทางออกส่งของนะครับ อาจจะมีรถตู้จอดทิ้งไว้ก็ไม่แปลกนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะเกโกรี่ จะโดนตำรวจจับนี่มันเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้ถือว่า happy ending แล้วกัน รอดตายกันก่อน เอาละถัดมานะครับผม เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันอีกที ฉากจบถัดไปนะครับผม เราจะพาไปดูฉากจบที่เศร้าที่สุดในเกมกันเลยละกัน ทือ ฉากจบนี้นะครับผมก็ไม่ยากนะ เงื่อนไขเนี่ยก็แค่การที่เราได้มาเจอห้องของแวนนี่นะครับ หลังจากที่เล่นชนะเฟเซอร์บลาสแล้ว และตอนออกนะครับผมเราจะมีตัวเลือกแวนนี่ขึ้นมานั่นเอง หลังจากที่เราเลือกแวนนี่แล้วเนี่ย เราก็คล้ายๆกับ part ที่สิบเอ็ดที่เราเคยเล่นกันไปนะครับผม แต่ว่าครั้งนี้เราจะเปลี่ยนมากดปุ่มบนโต๊ะของแวนนี่ตามที่เฟรดดี้บอกแทนนะครับผม แล้วเราก็จะได้พบกับฉากจบสุดเศร้านี่แล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะแวนนี่เข้ามาได้ยังไงเมื่อกี้ดูเฟรดดี้อยู่ไม่ใช่หรอ ไม่นะแวนนี่อย่าเข้ามา ไม่ อ่า กดปุ่มเร็ว gregory gregory จัดการแวนนี่เลย นี่แน่ คนทุกตัวจัดการแวนนี่เลย อุ้ย มาหุ่นยนต์เปลี่ยนเป้าหมาย ดีละ ถอดชิ้นส่วนมาซะเจ้าแวนนี่ เดี๋ยวนะเฟรดดี้เป็นไงบ้างเฟรดดี้ เฮ้ยโอ้โห สะบักสะบอมคอเป็นรูเลยโอ้โห เกรโกรี่ ไม่นะเฟรดดี้
You
นาย
are my
คือซูเปอร์สตาร์ของฉัน
superstar.
ข่าว ฟาสแบร์เอนเตอร์เทนเมนต์ถูกปิดตัวเนื่องจากปัญหาความปลอดภัย แต่มีแผนจะเปิดอีกทีในฤดูกาลหน้า โอ้ คือฉากจบนี้นี่แบบเฟรดดี้ไม่น่ารอดนะครับผม แต่ก็สามารถกำจัดแวนนี่ได้นะ แล้วก็ เกรโกรี่เนี่ย ถ้ารอดออกไปเนี่ยก็คงไม่มีใครตามล่าแล้ว เพราะว่าฉากจบแรกเนี่ยแวนนี่เป็นคนตามไปนะ ฉากจบนี้คือแวนนี่ก็ไม่น่าจะตามไปได้แล้วแหละ โอเค ว่าฉากจบถัดไปนะครับผมเราจะไปดูฉากจบที่ใช้เวลาเล่นมากที่สุดเลยนะครับผม ถ้าสงสัยว่าทำไมต้องใช้เวลาเล่นมากขนาดนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฉากจบนี้นะครับผมเป็นฉากจบที่ต้องใช้เวลามากที่สุด เพราะว่าเราจะต้องไล่ตามหากล่องของขวัญของทั้งเกมเลยนะครับผม แต่ตัวเกมก็ไม่ได้ใจร้ายมากนะ เก็บได้ หกสิบ จาก เจ็ดสิบเจ็ด ก็ถือว่ายอมให้แล้วนะ แต่จะมีตุ๊กตาสีทองนะครับผมที่ต้องเก็บทั้ง หก ชิ้นด้วยกันถึงจบแบบนี้ได้ และเพื่อการนั้นนะครับผมเราก็เลยต้อง ตบมอนตี้จนตัวขาดครึ่ง แล้วก็เอากรงเล็บของมอนตี้นะครับผมไปอัปเกรดให้เฟรดดี้นะ เพื่อที่เราจะสามารถไปทุกที่ของห้างนี้ได้นั่นเองนะครับผม
My arms are different.
แขนฉันดูแปลกๆไปนะ
Where did you get these things?
และได้ชิ้น ส่วนนี้มาจากไหนเนี่ย
I'd rather not say.
ผมขอไม่พูดดีกว่านะ
How fortunate.
โชคดี จริงๆ
I should now be able to smash through the cyclone fences around the building the way Monty does.
ตอนนี้ฉันก็ สามารถพังประตูเหมือน ที่มอนตี้ทำได้แล้ว ได้เลย เหมือนมอนตี้เลย
Exactly like he did.
แน่สิของมอนตี้นี่นะ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไม่มีอะไรหยุดเราได้แล้วนะครับผมก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปหาของกันให้ทั่ว แล้วก็เมื่อเราหาของครบแล้วเนี่ยเราก็มาออกทางประตูหนีไฟในห้อง วี ไอ พี ตรงเคาน์เตอร์รับรางวัลได้เลย เย้ได้เวลาออกทางออกหนีไฟกันแล้ว อ้าวทำไมไม่ออกกันนะ เดี๋ยวเกรโกรี่ทำไร เอ้าเฟรดดี้ทำไรอ่ะ ถือตุ๊กตาตัวเองด้วย น่ารักเชียว ทำไรเนี่ย <laughs> มีอมยิ้มใส่กล้องด้วยนะเฟรดดี้ ของเล่นเฟรดดี้เยอะมากเลยเนี่ย ได้เวลาจบเรื่องนี้แล้ว เอ้าเฟรดดี้จะทำอะไรเนี่ย อุ้ยจุดไฟได้ด้วย เดี๋ยวนะ อุ้ยเผาตุ๊กตาล็อกซี่ทำไมไม่เผาตุ๊กตาตัวเองเผาอ๋อสวมตุ๊กตาตัวเองด้วย โอ้ยนี่คือจะเผาห้างเลยปะเนี่ย ไม่นะเฟรดดี้ทำอะไรรีบหนีกันเร็วไฟไหม้ใหญ่แล้ววิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเอาเอ๊ะทำไมเหมือนวิ่งขึ้นน่ะไม่ต้องวิ่งลงเหรอ เฮ้ยนี่ไงเปิดแล้วทางทางออกดาดฟ้าเดี๋ยวนะทำไมหน้าเป็นแบบนั้น เฮ้ยเวนนี่เวนนี่มาอยู่นี่ได้ไง ไม่นะอุ้ยโดนจับได้แล้วเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวนะเฟรดดี้ช่วยด้วยอ๋อเฟรดดี้มาแล้วเวนนี่ในที่สุดฉันก็มองเห็นเธอ ด้วยตาใหม่ของฉันวิ่งเข้าไปเลยฟิววิ่งแบบซุปเปอร์ฮีโร่ เวนนี่ยอมแพ้แล้วไม่เอาแล้ว เฟรดดี้ เฟรดดี้ทำอะไรทำไมอยู่ดีก็กล้าหาญชาญชัยโอ้โห เดี๋ยวนะตกคู่เลยเหรอ Goodbye ลาก่อนเกโกรี่เฮ้ยเฟรดดี้ไม่นะเกโกรี่วิ่งลงไปเร็วไปดูดิเฟรดดี้เป็นไงบ้างเนี่ย โอ้ยนอนแองแมงคู่เลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ตายเหรอวันนี้อ๋อไม่ใช่ยังไม่ตายเขาเปิดเฮ้ยเปิดหน้าออกมาเหมือนเป็น เวเนซ่านะครับผมเฮ้ย เพราะว่าเหมือนที่เฟรดดี้บอกเหรอว่าเวนนี่ก็คือเวเนซ่าอุ้ยฉากจบสองดาว อ้าวอ้าว อ้าวแบบไม่ต้องพึ่งไฟ เวเนซ่าอยู่ข้างบนได้ยังไงอ่ะ แปลว่าแวนนี่ก็ไม่ใช่เวเนซ่าสิแล้วทำไมหน้าเหมือนกันน่ะออกข่าวเลยนะครับว่าเมกาพิซซ่าเพล็กไหม้หมดแล้ว เหตุเกิดจากตุ๊กตาฟาสแบร์ติดไฟ โอ้ไม่พูดถึงเฟรดดี้เลยนะแปลว่าหลังจาก goodbye กันเนี่ยก็คือไม่รอดแล้วนะผมคือเฟรดดี้ แต่กลายเป็นว่าเราไปดูความลับของเวเนซ่ากันใหม่นะครับผมว่า แวนนี่กับเวเนซ่านี่เป็นคนละคนกันนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยหน้าเหมือนกันมากเลยนะครับเป็นไปได้นะครับว่าแวนนี่เนี่ยอาจจะเคยปลอมตัวเป็นเวเนซ่าออกมาก็ได้นะครับตอนที่ไล่ล่าเกโกรี่แบบดูๆเนี่ย โอเคถือว่าฉากจบนี้ก็จบประมาณนี้นะครับผมเราไปดูฉากจบต่อไปดีกว่าเราจะพาไปดูฉากจบที่ยากที่สุดของเกมกันเลยและก็มีคนบอกด้วยนะว่าฉากจบนี้เนี่ยเป็นฉากจบแบบ True Ending หรือว่าฉากจบที่แท้จริงของเกมนี้ซะด้วยเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยฉากจบนี้นะครับผมเราจำเป็นต้องสำรวจลิฟต์เก่าที่อยู่ใต้ Roxy Raceway นะครับที่เราเคยอ่าน message กันมาบ้างแล้วนั่นเองนะครับ โดยเราจะต้องมีอัปเกรดครบทุกชิ้นเลยนะครับถึงจะสามารถเข้ามาได้เพราะว่าประตูทางเข้านะครับต้องใช้เล็บของมอนตี้แล้วก็ต้องใช้กล่องเสียงของชิก้านั่นเอง มีประตูอยู่สองบานเลยนะครับผม อ่าแล้วพอลงลิฟต์มาได้นะครับผมข้างใต้ก็คือร้านอาหารพิซซ่าเพลสนะครับถ้าใครเล่นภาคเก่ามาอาจจะรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีก็ได้แต่ผมไม่เคยเล่นนะก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ที่หาข้อมูลมานะครับก็คือร้านพิซซ่าเพลสเนี่ยเคยถูกเผาไปแล้วนะแต่ก็แปลว่าห้างเมกาพิซซ่าเพล็กเนี่ยมา ตั้งทับร้านเดิมที่ถูกไฟไหม้ไปนั่นเองนะครับโดยไม่ยอมทำลายทิ้งไปก่อนซะด้วย พอเข้ามาด้านในนะครับผมเฟรดดี้ก็เหมือนจะนึกอะไรออกด้วยนะครับผม
I know what this is.
ฉัน รู้จักที่นี่
I have been here before.
ฉันเคยอยู่ที่นี่มาก่อน
She brought me here.
เธอพาฉันมาที่นี่
I found myself for the first time when I cleared the path.
ฉันรู้ตัวครั้งแรกตอนที่ฉันเคลียร์เส้นทาง
I did not want to,
ฉันไม่อยากทำเลย
but I had no choice.
แต่ฉันไม่มีทางเลือก
Now I have a choice.
แต่ตอนนี้ฉันมีทางเลือกแล้ว
I have changed.
ฉันเปลี่ยนไปแล้ว
My friends are here.
เพื่อนของฉันอยู่ที่นี่
They are so
พวกเขา
angry,
มันโกรธ
confused.
สับสน
But I can protect you.
แต่ฉันปกป้องนายได้
I am not
ฉัน ไม่ใช่ตัวฉันในอดีตอีกแล้ว เมื่อเราลงมาถึงข้างล่างนะครับผมเราก็จะเจอหุ่นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นเพื่อนที่เฟรดดี้เคยบอกนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้นะถ้าใครเคยเล่นภาคเก่ามาอาจจะรู้ก็ได้นะครับผมแต่ว่า เอ่อถ้าเป็นเพื่อนเฟรดดี้จริงๆแล้วก็เฟรดดี้เพื่อนนายแต่ตัวไม่น่าครบเลยบอกตรง
Stop
หยุดเขาที
him.
What was that?
นั่นอะไรอ่ะ
Are you okay?
คุณเป็นไรไหม
Trying to
เขาพยายามควบคุมฉัน
take I do not think I can fight it for long.
ฉันไม่รู้ว่าฉัน จะขัดขืน ได้นานแค่ไหน
He? What is that thing?
เอาเหรอ นั่นมันคือตัวอะไรอ่ะ หุ่นตัวใหม่นี้นะครับผมต้องการที่จะควบคุมเฟรดดี้นะครับหน้าที่ของเราครับก็คือต้องกดปุ่มที่ด้านหน้าของหน้าจอที่หุ่นตัวนี้อยู่นั่นเองนะครับเพื่อที่จะเผาเขาก่อนที่เขาจะสามารถควบคุมเฟรดดี้ได้ ระหว่างนี้นะครับผมก็จะมีเพื่อนซี the gang ของเฟรดดี้ก็คือชิก้าล็อกซี่แล้วก็มอนตี้เข้ามาแจมด้วยตลอดเวลาเลยนะครับผม ถึงแม้จะโดนแยกชิ้นส่วนไปแล้วเขาก็ยังพยายามมานะ หลังจากที่เราเผาหุ่นตัวนี้ไปได้สักพักหนึ่งนะครับผมฉากก็จะตัดมาที่ฉากจบนั่นเอง นี่ไงไอหุ่นตัวนี้นี่เองที่จะมาควบคุมเฟรดดี้ ไม่นะ เผาตั้งเยอะยังไม่ตายอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนอะไรอ่ะไม่ใช่พวกเดียวกันเหรอ ว้าเฟรดดี้กับเกรกอรี่สามารถวิ่งหนีออกมาได้แล้ว โอ้ อ่าแล้วก็จบอย่างสวยงาม สองดาวโอ้โหเป็นฉากจบที่ full animation มากๆโอ้ย happy ending เป็นฉากจบตอนจบก็ full animation นะครับผม สมแล้วที่เป็นฉากจบที่แท้จริง โอเคและฉากจบนี้นะครับผมเมื่อรวมกับฉากจบของ part สิบเอ็ดเข้าไปก็รวมเป็นหกฉากจบแล้วนะครับผม เงื่อนไขของ การจบแบบ part สิบเอ็ดที่เราจบกันไปแล้วนะครับก็คือ เราจะต้องเล่นตู้เกม Princess Quest ภาคหนึ่งและภาคสองให้จบก่อนที่จะ เข้าไปที่ห้องของแวนนี่ตอนจบนะครับผมเราถึงจะสามารถเล่น Princess Quest ภาคสามได้ซึ่งสุดท้ายนะครับฉากจบนี้ก็เป็นฉากจบที่ผมชอบมากที่สุดอยู่ดีนะครับผมแถมยังเป็นฉากจบเดียวนะครับที่ตัวเกมให้ความยากระดับสามดาวด้วยนะครับได้ได้ไงก็ไม่รู้นะ อ่าแล้ววันนี้นะครับเราจะจากไปพร้อมกับฉากจบนั้นนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับใครชอบฉากจบไหนกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้เดี๋ยวนะทำไมทำไมเฟดดี้มาอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ยหุ่นมากันใหญ่เลยครับผม หรือว่าเอ่ออุ้ยเกโกรี่ไปแล้วเป็นไปได้นะครับผมว่า เฟดดี้เนี่ยอาจจะแยกกับเกโกรี่เพื่อให้เวนนี่เนี่ย พุ่งเป้ามาที่ตัวเองอุ้ยเดี๋ยวนะผลักเฟดดี้ทำไมไม่อุ้ย ไม่โอ้โหหุ่นหุ่นมากันใหญ่เลยโอ้ยไอหุ่นหุ่นร้องไห้ไม่อย่าทำเฟดดี้อ้าฮ่าฮ่าไม่ได้อะ เกโกรี่ได้ยินฉันไหม ฉันยังพอมีสัญญาณอยู่ ไปที่บูธเฟเซอร์บลัสใช้โต๊ะยาม สั่งหุ่นยนต์ไปจัดการแวนนี่ โอเคเราต้องไปกดปุ่มเพื่อให้เอ่อ พวก หุ่นยามนะครับมาจัดการแวนนี่ขอโทษนะขอโทษนะเฟดดี้ขอเล่นเกมก่อน <laughs> เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเปิดได้ เปิดแล้วไงอ่ะเอ้า เกิดอะไรขึ้น ใครร้องอ่ะเอ้าจบเกมแล้วครับผมหน้าจอ error ขึ้นเลยนะ เดี๋ยวนะเกโกรี่นายเล่นจนเกมพังเลยเหรอ เอ๊ะ ข้างนอกมีอะไรเกิดขึ้นไหนขอดูหน่อยซิมีอะไร อ้าวพวกหุ่นยนต์ล้มไปแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้าอยู่ดีตาก็หายแดงแค่เล่นเกมก็สามารถรักษาโรคตาแดงได้แล้วเหรอเนี่ย เอาวันนี้หายไปแล้วเหลือทิ้งไว้แค่หัวกับโบนะครับผม เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยได้เวลาหนีแล้วสินะหุ่นยนต์หายตาแดงแล้วคงไม่มีใครตามเราแล้วแหละ ว้าวเฟรดดี้ไปด้วยกันได้ด้วยเหรอเนี่ยไปเลยซูเปอร์สตาร์ โอ้โห เอ๊ะแล้วใครเปิดประตูให้เรากันละเนี่ยหัวเหลืองๆหรือว่าจะเป็นเวเนซ่า อ๋อ โอ้โห happy ending นะครับผมกินไอติมกันใหญ่เลยอยู่กันสามคนนะเกโกรี่เฟรดดี้แล้วก็เวเนซ่าแต่เฟรดดี้ออกมาได้แค่หัวนะ